สวัสดีค่ะวันนี้มาถ่าย mermaid กับครูมด
เออดีมากลูก
ให้ดูค่ะ Oh my god, look at this.
อายุอายุ
นี่คืออุปกรณ์ของวันนี้นะคะ มีกล้องตัวนี้ แล้วก็มี โอ้โห นี่ใส่เลกกิ้งก่อนนะคะก่อนที่จะใส่หางใส่เลกกิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่หางกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้นี่คือครูพี่มดนะคะ ครูครูพี่มดสอนอะไรคะ
Mermaid ค่ะ
สอน mermaid นะคะ ถ้าใครอยากเรียน mermaid ก็มาเรียนกับคนนี้เลย มีคนเดียวในเมืองไทย <laughs> นี่ครูมดจะบอกวิธีการใส่นะคะ <laughs> ว่าจะใส่อย่างไร ถ้าใครอยากมาเรียนกับครูนะคะ ต้องดูนะคะว่าต้องพับปะ
พับได้พับได้ นั่นแหละ แล้วก็เอาเท้าสอดเข้าไปใน foot pocket ข้างล่างเลย ถึงไหม
This is the hard part. โอ้สอดลงไปตรงไหน
มันมีมันมีมันมี foot pocket อยู่ตรงนั้น เห็นปะเห็นเอาเท้าลงไปได้ปะเออ เห็นไหมเออ
หนูหาไม่เจอ Finally I got a tail.
เออ
That's so heavy.
Mermaid ใครอยากเป็น mermaid ใส่หางสวยๆถ่ายรูปสวยๆมาเรียนกับครูได้ ครูเราจะไปเรียนกับครูได้ที่ไหนไหนบอกรายละเอียดสิ
ตอนนี้สอนอยู่สองสระค่ะสระธรรมศาสตร์กับสระเทิดไทยเจ็ดสิบเจ็ดสระศรีสเกา
เอ ใช
ค่ะถ้าว่างก็แวะมาได้เลยทักเข้ามานะคะใน
่
inbox ได้เลยค่ะ
เย่ ในราย Facebook นะคะ Facebook เดี๋ยวจะ
ใช่
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็เข้าไปดูกันได้เลย ได้รูปสวยๆแน่นอน
สนุก
สนุกแน่นอนใช่ไหม
สนุกค่ะรับประกันความสนุกแน่นอนค่ะ
เย้ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราก็เรียน mermaid ถ่ายรูปแล้วก็ใส่หางเสร็จแล้วนะคะ สนุกมากเลยทั้งวันไม่มีแดดเลยค่ะ รอแดดนานมากไม่มีแดดเลย วันนี้ฝนตกเราก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวอย่าลืมมารอชมวิดีโอนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อยากเห็นรูปแล้ว